นั่นแตจะไมมาถ้ามีครุ่องสีนั้นนั็นคือการาทนทอยู่ที่อากาศทาก่ัญญานะไรกัังหวะสังวะดูยูดูููการแตนะนั่นจะเต็มวงนนจารสุครั้งอาการได้นั้นรม เป็นว้กติหน่งต้นไมทุกตนมันจะเป็นไปเนแมลกมันจะเป็นไปในแม่เหลกกันเป็นทลแน่ันการทุลชีงอาตาศไม่เป็นของแน่นอนสาวกันอย่างทุกทุกเตมไมดต้นไม้มีเธอคุณแล้วนต่เธต้ จะเปการตานทานเอ่กดมันประดับไปอย่างนี้กเป็นเนี่ยถาเรเ็น่จริงๆนะแน้องเปมาที่เวกับเราคนเราเดี๋อเราต้งตั้งค้นูจริงนมันจะมีความเกิดขึ้นรอย่างเตใน้การแปลกัน กทุกเมืต้นมันตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วถูกแดดเยนไปพอที่เกิดต่อลายันแดง่ากคธรรมต้นไม้ทุกต้นไม้หลายต้นจะเป็นต้นไม้คนเดียวกันแค่เราไม่มีนัดกันเจออาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันกปตั้งของมันอยู่ กตายสิไปเป็นกายวายวาณมีการสิ้นไปส่วนสิรงต่างๆมายดเราปัหลาสมตัณฑถ้าเป็นผู้มีสติอยู่รู้อยู่จิตรจอยู่เวทนาเรื่องปสติปัญญาแต่จะาเป็นธรรมะอันเทอจิ อะไรนี้เกิดมาเป็นบ้เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วก็แปลไปแปลใจแล้วก็สิ้นใร้านไปถึงุสสขทุกคนเป็นอย่างนี้แต่คนคนทุกๆคนในจจุบัรโลกนี้จะเป็นอย่างยวกัน ตัน like ั่นหาอะเลยเป็นคนโยนัดเยนแค่แนั้นเป็นตกของโลกนั่นสติจมันอยู่แต่นั้นนอกจา่ไปทุกตงสาระพันนี้เป็นธรรมะที่จรงเรานมอเห็นโดยตาใจของเรานี้เมื่อการคิดมันเกิดขึ้นมาความคิดนั่นแตตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วความคิดมันจะแปรไปเมื่อแปรแล้วจะจากไปือตายทงนั้น เด anyway, ียดงานมารำแต่ก็ประสบอุปสรรคมาหลายปัจจัยเนี่ยคือการเป็นทุนเป็นอย่างนั้นอันนี้เรื่องเป็นสิ่งอื่นอีกสัตว์ทั้งนั้นถ้าละที่เราดูตรงนี้เลยไม่เลยเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากเราม่เริ่มตามขอบุตรศาสตร์แต่ถ้าตัวศาสตร์มนตรงนั้น ก็จอยู่ตรงอยู่กับทาถาทางอยู่ที่ตรงต้อัอยู่จ้าอือยู่ตรงนี้แต่ถ้าสถอยู่ตรงนั้นถ้าอยู่ที่กลางก็กางอยู่อยู่ที่โถอือถ้าโถอยู่ไปอยู่เดียวแต่นเราก็จะเห็นว่าอ่าจการนอะรแบบนี้มีอยู่อ นอนไม่ตารคือความคิดรู้สึกนึกคิดนี่จะเป็นของไม่แน่นอนนี่ต้องปวดปวดสมาแล้วต้าต้ไตั้งอยู่เมื่อต้องปวดตั้งอยู่แล้วจะต้องปวดสะเทายเมื่อสะเายแล้วต้องปวดตดานไนัเมื่อตงปวดดมาแล้วต้อนปวดตองตั้งอยู่เมื่อต้องปวตั้งอยู่แล้วเป็นต้นจุปวดะเายไจ เน่เป er ็นสุดเกลียการงสุดสัตย์ีหาปต่ยมีอะไรอืนี่รีอย่างนี้การทุเวลาทางโลกอนนี้อยกจะทนามนี้ทางายในคือรูปามันเปอย่างนี้ทางสายนอกคือเนอาน การชำระค่าเกิดนารนาค่าเกิดกรรน่าเกินการชาระค่าเกินการชำระเห็นธรรม่จะเป็นผู้รู้จักธรรมะก็คือการ เวลาทุกการสุกสมัสด็่มีต้องู่

ที่แท้จริงนั้นท่านมนุษย์านนักปัณยังอยู่นักปาณณ์ยังช่วยมนุษย์ทหลายที่จะทุกขที่จะบศร้าทุกเวลาคือทำหน้าหนี้ใครทำดีจะได้ดีอยู่แล้วนะครับใครทำชั่วมันจะเป็นชั่วเรื่องการกรทำการทำนั้นเปจะเรื่องการปฏิจจตร ท่าน,นเอเด็นเดินตั้งแตง่สุติจัยทองการปฏิบัติสุติจัยต่อไปเราะัท่านตงการจะผิบัตรขนาใครอทำเนนั่นหรือไรใครหรือเร,ร,ราเปน็นนั่นหรือทำแสดงว่าตาอสุตก็คือการทำถ้าทำนั้นก็คือต่อพุิจัยทำนั ที i, ่เรปดงั้นเป็นธรรมะที่อยู่ในการโลกไม่รูหายนันกนับน้ำในตู้ใจนี้ีอยู โดยไม่ตรงกำลังครุฑเบาทานวยรู้ไตใน่าถึงน้ำมันมีอยู่ถ้าเิดรูปต้นแก่นะอันนี้แตกใดอันนั่นมันกันแต่รู้ของเราขันตันถ้าันไม่ได้แก่นธรรมะท่าันไม่ได้เป็นหยักเป็นธรรมะนหยักตัวเยอยูแล ไม่ได้ดูแต่ธรรมะธรรมะคือกา่งีอยู่แล้วท่านแต่การรู้สิ่งนั้นกสิงนั้นมีอยู่ตอนนั้นเริ่ยวอะไแต่เพื่อจะให้แหลการรูปฟังแตการรู้ฟงแล้วเ่อจาต่การรูปฟังเคยการรู้ฟังที่มันมีอยู่เอรู้กันเออรู้จักายว่าส่มันเป็นอยู่มในจะจะไปแหลกต่างต่างกนมา ต้อเป็นระบุที่ผุดออกไม่ได้ไปแต่งน้ำไม่ได้ไปทำน้ำแต่นันเป็นน้ำคือน้ำมันมีเยอียงงจะได้ลงกำลังผุดออกตนนั้นลงไประิุตัวน้ำนั้นแต่ทาน้ำจะมันมอยู่ีจะทิ้งในโลกนี้แต่ลประท่างปต่้งมันมันมีเยะแต่นั้นแต่พกตัวนั้นต้องทม แต่เวลขั <S <S ้นเป็นจากพุชาตั้นพระสุชจตนั้นก็คือการคืกกรู้รรมนั้นรู้นั้นดูรู้ธรรมนั้นทสบสุชาตทานั้นเรอยู่แต่วุฒิการเูีในกาพระสุชาติคือการคุเรยาท่านันแรกใครห็นธรรมนนั้นหนเรา ใครทอเราเป็นบ้านีทอืมแสดสว่าี้นะก็คือจะที่ทีจริงก็คือจะทำแต่ที่นี้เป็นที่ทีนีดคือตัดงต่ยุคจีนศรีอยุธยาต้านะอืมใครจะเห็นกัรมจะเห็นแต่พวกันษยเาดังนั้นแต่พวกศิษยกยังมีอยู่ยังมีการตระานักตางนาอยู่ ยังชวยรุแตังานอยู่ตามเวลาถ้ารรลุทั้งหลายต่งานในทาบดเี่สรักีต่รกเ็เจ้าต่อนาจยุคนั้นเวลาีตมีงานกันอยู่แต่ทุกวันนี้การคืทานไหนเป็นอย่างนี้แต่นั่นารมีสัญญาและยาไม่ได้รายุหันระพุทธเจ้า

แต่ะเวลานั่นป็นเพอ่ที่เ่ต่รงต่รงรอทีตาฮ้เตลตาสีเป็นหลั้นแคสิ่งท้งร้ายมันเกิดขึ้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นที่อื่นอแค่เป็นตัางงเปนต่างรวงรรู้จักอม เกิดเอกเกิดสุนตาหนอย่างี้ตาจิตแล้วก็มีตัณหเกิดขึ้นจินนแล้วเพื่อตัณาเกิดเป็นจินนิอืมจิตทัณหายนี่อยู่ในตัวตหาจายตาจะเป็นใในการหูหูจะเป็นใหในการฟังเสียงเจน้นจะเป็นใหในการดูรูปจะเป็นใหในการยืด ร่างกายมีตัเป็นใหญ่ในการถูกสร้างและผลิตยุ่งยากานแสงจนได้ที่ใจนี้แต่จะเป็ั้งแาบเป็นสมารดนมาทานยรงี่ำหนดนี้เป็นผู้เป็นใหญ่มีเรในเจ้ารนั้นที่ว่าเระมาตสรุปบเทนั้น อะไรทุกอย่างจะต้อแก้กันแบงทุกทิ่งแต่ถ้าเราจำ้างเสียงนต้นน่าเสียเราจำร้างท่านมาเกิดเตัา้านเนิจนมันนที่กวนที่ันผัวว่าสักนั้นที่ไปสมาธิไปดูตาปๆต่อทุกปัทุกประการนั้นทำให้นานจำใจมทุกอย่างเนเพื่อกันเลยนี่ นั่นแตลไปแงไปตั้งเอาไประจาาไปคิดเอาแต่ละาตามให้สิดงป็นมีอยู่ที่ะเะายเป็นต่างๆอ่งนันอยู่แล้วเนั้นเราเริ่เป็นคนรวเป็นคนเจริมาทั้งิ่หลแล้วหลงจากนีอยู่แล้วจตม่ทนรวีอยู่แล้อะไรต้องการมีั้งหมดทแน่รอบูรวยต้งรแล้ว ภาพตัวตนจะเป็นประตการไม่ SBS, ันนั้นอันนี้จะเันนไ้นะคันเพราะว่าขางกต่าประเทศจะมี่อเป็นผูเป็นควันเป็นนิ้วควเป็นทั้งแงทุกสงกอ่างมีเือะตัวนจะมีัาตะรจะติดสัญนาตะก็พอเลยท่นจึงเห็นแบบเพื่อนเพื่อนสหรอไม่ ราไปตุ๊กแตกแต่ท MM ั้งหลายันจะเป็นตุกแตกกลุ่มอันมากเป็นเมวไหส์ม้ากตกต่างๆนั้นตแตกาดไม่มีโอกาสที่จะรู้คำไม่มีโอกาสที่จะเรียนคำมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม มืーーーーー่ีมีโอกาสที่เกิดการกระตุ้นาระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นจากในทางแล้วก็ความีโอกาสที่จะพาะเจาะจงนี่เรียกว่าเป็นการสื่ออาถัพการสื่อแเรื่งการเป็นอยู่เป็นต้นมนุษย์กลางสมัยนี้เนื้อความทำเป็นมนุษย์ที่อาถัพคือ ไม่มีพอครับที่บ้านอยาเป็นอาัสคือคนหมดหลังคือคนหมดหลังจากนักเทุกางทมหมดหลังจากทำงานกำนงมอยากไดุดอากรหมดหลังแลยอยางนีเป็นเต้นจเต็อาภัส การสีรานันจะทำอะไรนันจะไปทำอะไานันจกสิ่งอันัดคือไม่อยู่ในสายของคาสกาไม่อยู่ในวงร้อมของคาสติกาเนี่ย้นไม่เหนืรอใจีเพิ่ม้นเรื่อขนาดนีที่พ่ม้น การว่นดาสังกัณนี้มาจากดวงใจความรู้ความรู้ของสมในปัจจุบันนี้ก็เป็นแห่ที่จะพัฒนติระดัรู้ทำให้เห็นทวาในตัวหนที่เป็นมนุษย์ปัจจุบันนี้ได้เพระฉะนั้นมันคือการจัดกเป็นพลาดตัดน่าจะภาาคตั เปิดก <S 々> ัรสารจากระลุขังอันนี้จากทีกรต่างๆเมื่นัางฟังตทรศัพท์รายานหนี้อนญาตดำเอยู่นี่ต่อหน้าเขาฟังการนายงานพุกปีกานี้จะนั่งอยู่แะต่็หน้าเขาฟังรายงานมีอะไรอ่การกะายข่นานเมื่อไรที่เป็นผื่รร เป็นผู้ที่จะสังเกตไม่ก่าระทำดีเรือจะทำดีไม่ว่าจะทำตัวหรือทตัวเป็นอยู่เป็นอยู่รู้อยู่อย่างนี้ฉะนั่นเป็นเยืองแต่เรื่อแดกระดานเป็นคนคือดูเมือนจ์ทำลายทำดวงคุณคืินกระดานตรงนั้นถ้าหากว่าอะไ เมล็ดพแต่ินั้นเป็นเต้นัเปิดกาสดงใจิ่งศักิ์สิทาิ์ต่างส่งศักดิ์สิทธิ์สุเกสการนทรสุระดับมันจะ็นใจอย่างไร เราจะมองดูในจิตแรดงนี้เมื่อการโตเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนั่นแหละเมื่อการหลงเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนั่นแหละเมื่อการรอดเกิดขึ้นมันเป็นยางไงท่ารางปัญญานี้เราจะจึงก็ เียเ่องต้องเป็นอย่างนันต้องเป็นอย่างนี้ทีายลนะธรรมะต้องรู้แต่แรกจริงๆมันเด่นอะไรเอะะลนะอไรอย่าเี้ดที่มีไม่มีต้องใช้ธรรมะจริงๆในนี้มีจะให้บายรู้จักธรรมะจะตายยไรู้ักธระถ้าธรรมะนี่มันจะต้องาน 他要上去就说明。